สำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องกรองน้ำที่ทำให้น้ำของคุณนั้นกลายเป็นน้ำแร่ทำให้เครื่องกรองน้ำของคุณนั้นกลายเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ชอบทานน้ำแร่นะไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์แบรนด์อะไรต่างๆนะวันนี้ค่ะคุณไม่ต้องไปซื้อแล้ว เพราะว่าคุณสามารถทำน้ำแร่ได้ด้วยตัวคุณเองที่บ้านได้เลยนะจ๊ะสำหรับเครื่องนี้ตัวนี้ได้เลยเป็นอุปกรณ์นะที่ช่วยให้คุณทำน้ำดื่มของคุณอยู่แล้วนะที่มาจากน้ำบาดาลหรือเปล่าไม่รู้ นะคะกลายเป็นน้ำแร่ทันทีนะคะนวัตกรรมเทคโนโลยีอันโด่งดังของเขานะนี่เลยเดี๋ยวถอดให้ดูเพราะว่าทุกชิ้นสามารถถอดได้หมดเลย ตัวนี้เป็นตัวกรองครั้งแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองอย่างแรกเลยนำน้ำบุญเทเข้าไปให้เต็มก่อนเลยนะ ในนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวเขาจะทำการกรองชั้นแรกจากตัวนี้ก่อนนี่เลยเห็นไหมหัวขาวๆด้านใน กรองตัวนี้เสร็จปุ๊บยังไม่เสร็จค่ะ มันยังไม่ได้เป็นน้ำแร่ตั้งแต่ตัวกรองครั้งแรกนะคะอ่ะมาดูชั้นที่สองค่ะ ตัวนี้ก็จะถอดออกได้เหมือนกันเพราะว่าเขาง่ายต่อทำความสะอาดด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นการกรองชั้นที่สองดูขั้นการกรองของเขาสิคะเยอะมากทั้งหินทั้งทรายโอ้โหทุกอย่างเลย มีอยู่ในนี้หมดเลยครบนะ อีกตั้งห้าชั้นในการกว่าจะกลั่นกรองออกมาเป็นน้ำแร่ให้คุณทานนะคะ ดูก่อนชั้นนี้ชั้นที่สองยังไม่หมดค่ะ ชั้นสุดท้ายที่มันทำให้กลายเป็นน้ำแร่นั่นคือชั้นนี้นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นตัวแร่ธาตุนะที่ทำให้น้ำของคุณนั่นแหละ กลายเป็นน้ำแร่ด้วยตัวนี้ เพราะว่าแร่ธาตุทุกอย่างนะคะ จะอยู่ในนี้หมดเลย ก็นำไปวางตรงนี้ได้เลย น้ำของคุณก็จะกลั่นกรองตั้งแต่ชั้นด้านบนนะลงมาชั้นด้านล่างเป็นน้ำตกเทือกเขาเอลเลยทีเดียว คุณก็จะได้น้ำแร่นะคะ เทเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปิดฝาด้านบนตรงนี้เลยนะ อาจจะค่อนข้างต้องการใช้เวลานิดนึงนะในการกลั่นกรองเขาออกมา เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะทานวันนี้ อยากทานน้ำแร่วันนี้ คุณใส่น้ำตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ ใส่ให้เต็ม วันนี้คุณได้ทานแน่นอนนะกับน้ำแร่จาก AJ ของเรานะคะ แล้วก็เป็นน้ำแร่ที่บริสุทธิ์มากๆ จริงๆ ขอบอกเลย